ขายไหมพ่อแม่พี่น้อง ขายไหม เมื่อกี้ขาย89,000ก็บ่ออก 79,000ยังบ่ออก มื้อนี้ราคาสุดท้ายแล้ว ก่อนส่งทำสี 75,000มาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย มาดูเสาประตูที่โอเค เห็นไหม เสาเดิมเลยเนี่ย เดิมเลยรถเดิมเดิม แต่สีไม่สวยครับคันนี้ ใครไม่ซีเรียสก็มาเอาไปเลยครับ ราคาสุดท้ายแล้ว 75,000เดินมา สีไม่สวยครับ เดินมา คันตีสวยนะข้างล่างนะ มาดูขอบประตู เห็นไหมสวยครับ ดูห้องเครื่องกัน หน้าเดิมครับคันนี้ หน้าเดิม เครื่องไม่ไอไม่โคตร น้ำบนดี รถจอดอยู่จังหวัดหนองบัวลำภู 082-9898253 ชอบก็จัดประหยัดทำไม 75,000มาเอาครับ พอแล้ว